ไม่ตายที่นี่ด้วย
ตายที่นี่ตายที่นี่กันหมด
อ๋อ
อะไรเงี้ย
รู้สึกว่าผู้หญิงอ่ะ จะตายเพราะว่าอกหักจากความรักแล้วผูกคอตายในห้อง แล้วพ่อแม่รู้สึกว่าทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยฆ่ากันตายหรือยังไงหรือโจรขึ้นบ้านมาฆ่าตายหรืออะไรสักอย่างแหละอันนี้กูไม่ชัวร์กูจำได้แค่ว่า ผู้หญิงอะ ที่กูไม่อยากเข้าไปเพราะอะไรรู้ไหม
พี่ มันอยู่ข้างหน้านี้แล้วไง
ก็ใช่ไง
จะเล่าให้จบก็เล่า
คือที่กูไม่อยากเข้าไปเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผู้หญิงอะเขาโหยหาความรักและช่วงนั้นอะกู
ก่อน
อกหักมา
โอ้ฮะ
เออ กูเลยไม่อยากเข้าไปเพราะว่าเข้าไปรอบที่แล้วอะเหมือนว่าเขาอยากเอากูไปอยู่ด้วย
ไปว่ะครับ
วิ่งได้ไม่เติมไม่เติม
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้นี่ได้นานเออ ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ทันเฉยๆมึงเก็บแรงหน่อยนะ
หล่อจังวะ
ไม่ใช่อะไรมาแสบตาอย่างเงี้ย
ผมแม็กโคตรหล่อหล่อเลยนะ
แสบตา
เฮ้ยใครถ่ายก่อน
นั่ง เอ้ย
วิ่งอ่ะเดี๋ยวขับไม่ได้
ซาว ดีดกล้อง
ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง action
สวัสดีครับผมบอลรัชตะธนกุลพานิชครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามาอยู่ที่ บ้านร้าง9หลังที่รังสิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเล่าให้ฟังก่อนว่าเราเนี่ยได้เดินทางมาถึงที่เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่า เราเนี่ยไม่สามารถที่จะลงมาจากรถได้ เนื่องจากว่าบ้านทางด้านหลังเนี่ยนะครับ คือเรามาเนี่ยเราเห็นเป็น ผู้หญิง นะครับยืนอยู่ทางด้านของระเบียง ตรงนั้นที่ แม็กได้ฉายไฟฉายไปนะครับ แล้วก็ มีลักษณะ นะครับเป็นดวงตานะครับคู่หนึ่ง มองมาจาก ตรงช่องนี้
ช่องกระจก
นะครับซึ่งเราก็ คือเสียสติหลุดไปเลยแล้วเราก็เลย ขับรถออกไปเหมือนไปตั้งหลักแหละ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็กลับมาเพื่อ เก็บภาพบรรยากาศนะครับ
ต้องบอกช่วงเวลาก่อนนะในครั้งแรกนี่เรามากันตอนประมาณ เที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วเวลาตอนนี้ประมาณตีสามซึ่งเป็นเวลาที่ กำลังได้เลยทีเดียว
นะครับซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวครับคุณผู้ชมคือจะเป็นช่วงเวลาที่ เขาบอกตั้งแต่ช่วงเวลาตี 2นะครับถึงตี 4เราเนี่ย จะใกล้ชิด กับสิ่งที่ลี้ลับแล้วก็ ในเขาเรียกว่าอีกโลกหนึ่งครับ
มีความเชื่อเขาจะมีความเชื่อว่าช่วงเวลาเนี้ยครับจะมีเขาเรียกว่าอะไรโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณมันถูกซ้อนกันอยู่ใช่ไหมฮะเวลาเนี้ยแหละฮะที่มันมาบรรจบกันแล้วมันก็ค่อยๆเลื่อนออก
ครับผม
ครับ
ครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยนะครับในเทปนี้เนี่ยนะครับก็คือเทปของการทัศนศึกษาครับเราพาคุณผู้ชมมาทัศนศึกษาที่นี่บ้านร้างเก้าหลังมีเรื่องราวยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับ ที่นี่ก็มีเรื่องราวตามที่ได้ศึกษามานะครับสืบค้นมาตามอินเทอร์เน็ตก็ มีหลายเรื่องราวด้วยกันไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวคำล่ำลือจากคนแถวนี้นักศึกษาแถวนี้นะครับแต่ว่าเรื่องที่ ผมคิดว่ามันน่าตื่นเต้นก็คือ มีนักศึกษาสาวผู้หญิงคนหนึ่งครับ ถูกรุ่นพี่ ประมาณ5คน พา มาข่มขืน ที่บ้านร้างในบริเวณนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเขาถูกข่มขืนเขาอยาก
เฮ้ย ไม่ใช่เลย เดินมาเดินมา ใครอ่ะ เดี๋ยวเราต่อ
ครับ เขาก็ยัง ไม่ได้ เสียชีวิตณตอนนั้นนะครับ หลังจากนั้น เมื่อเขาฟื้น ขึ้นมาได้สตินะครับ ผู้หญิงคนนี้ได้เดินออกมา เจอคนเก็บขยะอยู่บริเวณนี้ก็ขอความช่วยเหลือ แต่สิ่งที่เขาได้กลับมาไม่ใช่ ได้รับการช่วยเหลือนะครับ คนเก็บขยะคนนั้นพาผู้หญิงคนนั้นในสภาพที่สะบักสะบอมเข้าไปข่มขืนซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นจึงเกิดความเสียใจอย่างยิ่ง ผูกคอตายครับ ที่บ้านร้างบริเวณนี้
นะครับนั่นคือ เรื่องราวความเชื่อนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านร้างหลังนี้จริงๆแล้วเนี่ยบ้านร้างทั้ง9หลังนะครับล้วนแล้วแต่มี ที่มาที่ไปจนทำให้ เกิดการรกร้างมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ที่แม็กเล่าอยู่เนี่ย นะฮะเรา3คนได้ยินเป็น
เสียงคุกคักคุกคัก
บางสิ่ง คือได้ยินเสียงเป็น บางสิ่งบางอย่างครับ มีการเคลื่อนไหว อยู่
มาทางพวกเราด้วย
มาทางพวกเราด้วยอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับตรงช่วงนี้
เหมือนพุ่งมา
นะครับซึ่งตอนเราลงรถมาเนี่ยเราได้ยิน
อืม
ต้องบอกก่อนว่า
นี่แล้ว
บ้านร้างหลังนี้เป็นบ้านร้างหลังเดียวที่เรามาถึงเนี่ยแล้วเราก็
สัมผัสได้
สัมผัสได้เจอกันทั้งรถนะฮะเราก็เลยมาจอดอยู่หน้าบ้านร้างหลังนี้นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่เราตกใจกัน ได้ยินเป็นเสียงเหมือน
เหมือนคนวิ่งอ่ะ
ฝีเท้า ฝีเท้าครับ
เสียงล่าสุดเหมือนเป็นเสียงฮัชิว
อ่า
ใช่ครับ
ได้ยินไหม
ใช่ครับ
ได้ยิน
เหมือนเสียงคนไออะนะครับ
ได้เลย
นี่คือครั้งแรกเลยที่เรามาใกล้ขนาดนี้
เรียกว่าเป็น
ใช่
ครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะจากกันไปสั้นๆตรงนี้นะฮะในเทปนี้ทัศนศึกษา เรามีภารกิจลูกผู้ชายครับ โดยเราทั้ง3คน
โอนอยออก
จะทำการโอละน้อยออก
ครับ
ต่อ ต่อ
จะทำการโอละน้อยออกครับ แล้วก็ มองลอดใต้หว่างขา คนละ
คนแรกเนี่ยที่ออกมาคนแรกเนี่ย10 วินาทีคนที่สอง จะออกมาเป็น20 วินาทีและคนสุดท้าย30 วินาทีครับ
สรุปแล้วก็คือ เพิ่มคนละ10 วินาที
10 วินาที
เพื่อไม่เสียเวลา แบบไม่อยากอยู่ตรงนี้นาน
เออ
แล้วตอนนี้ ไม่รู้ว่ากล้องได้ยินหรือเปล่าเพราะว่า มีหมาหอน
ไล่มาตลอด
เริ่มเลยครับ
ครับผม
คุณก๊อฟนะครับ คุณก๊อฟเป็น10วินาที
คนที่แพ้นะครับ จะได้30 วิ
ครับผม
โอเคครับ
เป็นผู้โชคดีนะฮะ
ผมเป็นคนกลาง
เริ่มจาก10วินาที
ครับ
ใครจับเวลา
ครับผม จะนับที่นาฬิกาเลยครับ นับที่นาฬิกาเลย ครับ
อะไรก๊อฟ
ได้ยินเมื่อกี้ได้ยินเสียงออกมาจากพุ่มไม้ตรงนี้ ประมาณเนี้ย ดัง
เพื่อไม่เสียเวลา นะครับ10 วินาทีนะ ก๊อฟ โอเคละ ต่อไปเป็น15เป็นเท่าไหร่นะ
20 วินาที
20 วินาที
พร้อมเลยปะครับ
โอเคครับ ต่อไปก็เป็นผมแล้วสินะ
ผู้โชคดีครับ
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
โอเคครับ
ครับผมกอล์ฟการพงษ์นะฮะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมได้ไป ยืนมองลอดใต้หว่างขาที่บ้านร้างเก้าหลังนะฮะที่เมื่อกี้เนี้ยที่ไปมาความรู้สึกก็ ตอนแรกก็ไม่ค่อยกลัวหรอกครับแต่ว่ารอบแรกที่มา survey ก่อนก็คือ ที่เจอกันทางรถนะฮะผม รู้สึกกลัวกลัวมากจริงๆแล้วก็ไม่คิดว่าจะกลับมารอบที่สองแต่ว่าคุยกันไปคุยกันมาก็เฮ้ยไหนๆเราก็มาแล้วแล้วก็มาลองมาอีกรอบหนึ่งดีกว่า พอมาปุ๊บก็ได้ถ่ายทำกันสักครู่หนึ่งเมื่อกี้ แล้วก็ โอลอยออกเพื่อที่จะมองลอดใต้หว่างขา ผมโชคดีได้10 วิเมื่อกี้นี้แต่ว่าเอาจริงก็ตัวสั่นอะเอาจริงมือสั่นหมดเลย ก็มองลอดไปปุ๊บ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะ ไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่ามองก็ไม่เห็นอะไรเลยเหมือนกัน เออ แต่ก็ น่ากลัวอยู่อะครับ ขอบคุณครับ
ครับสำหรับเมื่อกี้ ที่ได้ไปทัศนศึกษากันมานะครับ ในรอบแรกที่เรามา survey กันเนี่ยผมเป็นคนเดียวทั้งรถที่แบบว่า ไม่เจออะไรนะไม่เห็น เห็นเล็กๆน้อยๆเห็นไม่เหมือนเพื่อนกันที่เขาเห็นว่ามีผู้หญิงยืนอยู่ตรงหน้าต่างอะไรเงี้ยครับผม เลยไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ แต่พอได้ ลงไปสถานที่จริงนี่บอกเลยว่า ขนลุกอยู่เหมือนกัน แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่กับช่วงนั้นผมเป็นคนเล่าเรื่องด้วยครับเรื่อง ที่มีเรื่องราวของบ้านนั้นที่มีผู้หญิงถูกมาข่มฉุดมาข่มขืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาหาผมเนี่ย บอกเลยว่า ขนแขนนี่ ลุกตั้งชันเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับตอนที่ลอดหว่างขาก็ นะได้ฟิล เขาบอกว่า ใครอยากรู้ต้องมาลอง บอกเลย ครับผม
คือจริงๆแล้วอ่ะ ทางพวกเราอ่ะมากันแล้วรอบหนึ่งนะครับก็คือขับรถมาแล้วปรากฏว่าพวกเราก็กำลังจะลงจากรถแต่ทีนี้เนี่ยเราเห็นว่า มีบางสิ่งบางอย่างครับอยู่ที่ ยืนอยู่ที่หน้าต่าง ซึ่ง คือผมเห็นคนแรกแล้วผมก็ชี้แล้วทุกคนบนรถก็คือเห็นเหมือนกันหมด ยอมรับว่าตอนนั้นทุกคนจิตตกมาก คือทุกคนทำอะไรไม่ถูก เราก็เลยขับรถออกมาจากตรงนั้นก่อนเพื่อมาตั้งหลัก หลังจากนั้นเนี่ยภาพที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ที่เรายืนพูดคุยกันหน้าบ้านร้างหลังหนึ่งก็คือหลังที่เราเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างซึ่งเราเห็นแล้วก็ยืนยันกันแล้วว่าเป็นผู้หญิงนะครับเราก็เลยยืนถ่ายทอดเรื่องราวกันที่บ้านร้างหลังนั้น ระหว่างที่เรา เล่าเรื่องอยู่เนี่ยก็จะมี เสียงแปลกๆนะครับตอนเราลงรถไปถึงปั๊บเรากำลังจะถ่ายแล้วก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงหญ้าครับ มีบางอย่างเดิน นะเราเข้าใจว่าเป็นเสียงเดินนะฮะชึบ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  มาทางพวกเราแล้วเร็วมาก นะครับจนกระทั่งพวกเราเล่าเรื่องอยู่ก็ยังมีเสียงมีการเคลื่อนไหว กันเกิดขึ้นนี่พูดขนลุกอยู่เลย นะครับ และในวันนี้นะครับการเดินทางของเราในการทัศนศึกษาในวันนี้นะครับก็ จบลงแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของบ้านร้างทั้งหมด9หลัง วันนี้นะครับผมบอลรัชตะเทรกุลพานิชครับ
ผมแม็กธีรวัฒน์พลสว่างครับ
ผมกอล์ฟการพงษ์ใจฮิรันครับ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมวันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โอ้ พระคุณ คุณ เกต